อืมอืม
เธอไม่มีเพื่อนด้วยซ้ำ
ไปตายซะ
ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าคุณชอบหมาซูตรงไหนกันแน่เธอทำกับคุณแบบนั้นแท้ๆ
นี่ ฉันรู้ว่าเธอชอบเงินฉัน แต่ผู้หญิงอย่างพวกเธอน่ะ ก็ชอบเงินกันทั้งนั้นไม่ใช่หรือไง
ฉันว่าคุณไม่รู้จักหมาซูเท่าไหร่หรอกนะคะ เธอไม่ได้ชอบแต่เงินของคุณหรอกนะ แต่เธอยังชอบเงินของคนอื่นอีกด้วย เข้าใจแล้วสินะ ฉันว่า ฉันคือคนที่เหมาะสมกว่า ที่จะนั่งข้างที่คนขับของคุณนะคะ
อืม อืมอืม อืม อืม โอ้โหโอ้ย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  ที่รัก เออที่รักฟังผมอธิบายก่อนโอ้ย
ใส่หัวไป
ไปแล้ว
แสบนักนะ
ฉันทนเธอไม่ไหวแล้วนะหมาซู เธอมันน่ารังเกียจแค่ไหนไม่รู้ตัวบ้างเหรอ ไม่ต้องให้ฉันพูดหรอกเธอน่ะหัดส่องกระจก ชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง คิดจริงๆหรือว่าตัวเองมีเพื่อนน่ะไม่มี คิดว่าตัวเองมีดีนักหรือไงเธอไม่มีอะไรเลยไม่มีใครชอบเธอหรอกเธอไม่มีเพื่อนด้วยซ้ำ
ไปตายซะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะฮะ
ถอยถอยถอย
หนี
ไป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 วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้ววิ่ง
เร็วเร็ว
เร็วเข้า
เร็ว
ไปไปไป
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
ตามมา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 เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มันจะตามทันแล้วน่ะ
เร็ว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 
เร็ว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 
สองเร็วเข้าสิ
เร็วเร่งเร่งอยู่เร่งอยู่
เร็วสิเข้าไป
มันมาแล้ว
มาแล้วเนี่ย
เร็วเข้า
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วเข้าสิ
เร็วหน่อยสิ
เร็วเร็วสิ
ส่งปืนมา เฮ้ยลงเร็วเข้าสิลง
อยู่ได้สักที
เร่งกันมันมาแล้วน่ะ
เจ้าเหรอปิดแล้วเร็ว
เร็วเข้าเร็วไป
ไปเลยค่ะไป
ไปเร็วเข้า
โอ้โห
มันมาแล้ว
มาแล้ว
เร็วอีกได้ไหม
อยู่ได้ไหม
เซ่ ขับเร็วหน่อยได้ไหม
เจ้าเหรอ
ลุงทำอะไรอ่ะลุงทำอะไรทำบ้าอะไรอยู่อ่ะ
ฉันเองก็ไม่รู้อ่ะไฟมันไม่ติดแล้วอ่ะ
มันมาแล้ว
วิ่งแล้ว วิ่งเร็วเข้าเร็ว ไปเร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
แล้วเหนื่อย
เร็วเข้า